สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไม่ให้ทุกคนเม้นคอมเมนต์มา ว่าจะให้เราอะแต่งตัวเป็นตัวอะไร แล้วเดี๋ยวเราจะแต่งให้ เอาเป็นสัตว์ในตำนานผีเหรอเทพในสวรรค์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะแต่งให้ดูเลย และวันนี้เราจะมาแต่งเป็น แชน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 แตนแตน เจ้าหญิงค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มแต่งตัวกันเลยนะ เดี๋ยวเรา จะเลือกตาเป็นตาสีชมพูค่ะ ออกจะน่ารักและเหมาะกับหน้าของเจ้าหญิงมาก และสีตาจะเป็นสีเขียวค่ะ มันจะได้ดูเป็น ชีวิตชีวาดี ปากก็เอาแบบนี้ค่ะยิ้มน่ารักดี โอ้ น่าเกลียดเกินไปวะ นี่ค่ะ ได้ปากแล้วค่ะ ส่วนคิ้ว คิ้วเมื่อกี้ก็ดีแล้วอะ เราจะไม่เอาคิ้วนะคะ เราจะให้ ผมมาบังค่ะ หูดีแล้วค่ะ แล้วก็ไปส่วนผมกันต่อค่ะ เจ้าหญิงก็จะมีความแบบ ละรัด ผมทรงนี้ เราว่าทรงนี้ดี เราจะเลือกเป็นทรงนี้กันนะคะ เพราะว่ามันดูแบบ ก็ น่ารักดีอะ สีเลือกเป็นสีดำเหรอ น่าสนใจ ไม่ใช่เจ้าหญิงแล้วนี้ Powerpuff Girl ค่ะ เปลี่ยน Master Cup ค่ะ Master Cup เปลี่ยนโจทย์ค่ะ เปลี่ยนเป็น Master Cup ค่ะ คือตอนนี้มันไม่เหมือนเจ้าหญิงอะมันเหมือน Master Craft Powerpuff Girl โอเคค่ะ แบตใกล้หมดแล้วนะ เดี๋ยวมาต่อภาค2นะคะ ขอบคุณที่ชมในคลิปวิดีโอนี้ แล้วเดี๋ยวจะมาต่อภาค2ค่ะ บ๊ายบาย เอาหายไปไหนวะ บ๊ายบายค่ะ บุย